ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็เช้านี้นะผมได้มีชุดกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมก็คือชุดนินจาเบทัลลิกครับผมใช้ชิปเพื่อเพิ่มโอกาสรับรางวัลใหญ่คลิกที่นี่อ๋อก็เมื่อเช้านี้ผมได้ตื่นมาตอน เมื่อเช้าที่ผมเข้าเกมดูตอน9โมงผมยังเล่นไม่ได้นะครับแต่กิจกรรมมาแล้วแล้วก็รอ10โมงผมก็เข้าอีกก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะเข้าได้ตอน5โมงนะครับก็ตอนนี้ผมอัดอยู่ที่เวลาเท่าไหร่อะ เที่ยง53นะครับผมก็จะบ่ายหนึ่งอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตากิจกรรมกันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมนี่ครับผมตัวอย่างกิจกรรมนะครับผมการใช้ชิปจะช่วยเพิ่มโอกาสในการรับรางวัลใหญ่นะครับถ้าเกิดเราใช้มันก็จะมีขึ้นมา นี่เล็กน้อย แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ก็ จะแค่95เพชรนะครับผมแต่ว่าเราสามารถ refresh ได้ครับผมคือใช้19เพชรนะครับผม เดี๋ยวเราทำการสุ่มเลยครับผมผมลอง refresh ก่อนนะว่า ผมลอง refresh ดูหน่อยนะครับ เอาใช่ไหมใส่ แล้วก็ refresh นี่มันมีโอกาสผมเล็กน้อยนะครับ ปานกลางนะครับผมผมลองกดครั้งแรกนะครับผม5ครั้งนะครับ มาหน่อย หน้ากาก โอ้แล้วก็หมาโอ้ยเอามาให้ยัง เฮ้ยมันซูมเองคืออะไรเฮ้ย เฮ้ย ออกแป๊บเข้าใหม่ <laughs> โอเคครับผมรอบที่2นะครับจะเราใส่ชิปเข้าไปครับผม ใส่ โอกาสเล็กนะผมกด refresh ครับผม ผมขอให้มันไม่ได้ไม่เสียเพชรเยอะนะครับผมไม่ค่อยมีตังค์เติมเพชรด้วยตอนเนี้ย <laughs> refresh อีกรอบนึง ปานกลางอยู่ครับงั้นเรากดไปเลยครับผม5ครั้งนะครับ ไป เฮ้ย ยูฮู <laughs> ถูกเกิน คอเป็นไรอ่ะ คอเป็นไรอ่ะนานๆ เฮ้อ ที่ยืม จบแล้ว เสียไปกี่เพชรเนี่ย1,700เพชร 1,700โอ้เสียไปประมาณ500กว่าเพชรเองเหรอ เกินไปเปล่าเฮ้ยอะไรอย่างมาก อะไรอย่างมาก รอบนี้มีโอกาสได้แล้วผมกดอีกครั้งนึงก็ได้ผมเพื่อเป็นการสุ่มให้เพื่อนๆดูครับเอาไอ้ผมฟ้าๆเนี่ย กดไปเลยครับ อีกครั้งนึงแถมไอบอโอเคครับ ทั้งผมฟ้านะฮะ ได้ชุดอีกหนึ่งรอบเป็นไงเป็นไง เป็นไง โอ้โห ตั้งแต่เล่นมานะครับผมไม่เคยสุ่มชุดได้ดวงเดียได้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ ก็น่าจะเป็น ผมอยากจะบอกว่าปีนี้คุณได้ใช้ดวงของ Free Fire ไปหมดแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็ถือว่าสุดยอดไปเลยนะ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเราไปดู อ้าวอยู่ไหนวะ แล้วของอยู่ไหน อันน่ะ อยู่ในร้านค้าอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว คือเป็นการแถมนะครับสุ่ม skin ปืนให้ดูไปเลย เยี่ยม เยี่ยม โอเค3 วัน โอเค24 ชั่วโมง แฟชั่นนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ อย่างวะเนี่ย โอ้หน้ากากหมา <laughs> เอามาให้อย่างวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งชุดกันเลยครับอะไรอ่ะ เอาแพ็กเกจยังไม่ได้เปิดมี2ชุดนะครับน้องๆผมบอกเลยครับผมใครที่อยากได้นะครับต้องไปจัดนะครับผมดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ700 เพชรนะได้มา2ชุดโอ้โห อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นพร้อมกับได้ผมสีฟ้ามาอีก1อันนะครับ ผมว่ากิจกรรมนี้น่าจะออกง่ายนะครับถ้าเกิดใคร อยากได้หรือบนบั๊กหรือเปล่าก็รีบไปสุ่มกันนะครับผมแต่ผมเปิดไปเลยครับ1ชุด สวย แล้วเราก็ เข้ามาแต่งมันเลยครับ อันนี้ยังรอ นินจาโอ้โหถือดาบ อย่างเฟรี้ยว เอา ผมดูหน่อยว่าแต่งชุดยังไงได้บ้างแต่ผมอยากได้ผมมันไง หน้ากากไอ้ผมใส่ผมสีฟ้าได้เป้าผมสีฟ้าอยู่ไหนอ่ะโอ้ ผมสีขาวเท่กว่า <laughs> โอเคครับผมเราก็ลองใส่ผ้าปิดปากแบบสีดำที่เขาทิ้งกันใส่หน่อยฮะ โอ้โหดูดีดูเป็นนินจาขึ้นมาเยอะ อันนี้ โอ้ยแล้วมันจะแอนิเมชันอะไรนักหนาวะเฮ้ย นี่ กางเกงสีดำนี้โอ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่ นี่ ไอ้ผมยาวเล็กน้อยถึงปานกลาง เอาเป็นว่าใส่ไอ้นี่ละกันใส่ให้ปิดปากของเขาหน่อยละกันมีไหนวะ โอ้โห หล่อเท่ครับผมทุกคน สวยจัด700เพชรครับ700เพชรเองเหรอเฮ้ย ผมว่าออกง่ายนะครับ สมกับใจรอนะครับ โอเคผมถ้าเกิดใครนะที่อยากได้นะครับแล้วคิดว่าแบบว่ามันจะแพงนะแบบว่าแพงแบบ 2,000 เพชรอัพหรือยังไงก็ถ้าเกิดใครสุ่มได้เท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผมก็เสียไปประมาณที่700เพชรได้นะครับผมประมาณนี้ได้ทั้งได้ชุด2ชุดเลยแล้วก็ได้ผม แล้วก็ไอวอลแล้วก็ชุดอะไรไม่รู้ไอหน้ากากหมาห่าเหวอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เลย <laughs> โอเคผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมถ้าเกิดไม่กดติดตามไม่เป็นไรครับผมขอแค่เข้ามาดูคลิปผมให้จบก็พอนะครับเพราะว่า ผมก็ นอนดึกนะตั้งใจทำคลิปนะแต่ว่าคนดูก็ไม่ค่อยถึง100ถึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีกำลังใจผมก็ท้อเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคผมมาเจอใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีค รั
Get too close, and you might get burned.
บ